ถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดี กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านคณะกรรมการการกระจายอำนาจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้แทนส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกสมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดี กับ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านในวันนี้นะครับที่ได้รับรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่ทุกองค์กรได้รับในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า พวกท่านได้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการภาครัฐ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาและยกระดับประสิทธิภาพการบริหารจัดการของท้องถิ่น ให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลโปร่งใส ตรวจสอบได้ และสร้างความเชื่อถือศรัทธาให้เกิดขึ้นแก่พี่น้องประชาชน <coughs> ซึ่งเป็นสิ่งที่ สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวของผมเองได้แถลงต่อรัฐสภาไปเมื่อ วันซืนนี้ว่ารัฐบาล จะเร่งรัดพัฒนา รัฐบาลดิจิทัลที่เชื่อมโยงทั้งระบบควบคู่กับการเปิดเผยข้อมูลของภาครัฐ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำข้อมูลของส่วนราชการส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปปฏิบัติในพื้นที่อย่างจริงจัง เพื่อให้การบริหารภาครัฐ และการขับเคลื่อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ในการดูแลพี่น้องประชาชนของพวกเราทุกคนที่มีความใกล้ชิด กับพี่น้องประชาชนมากที่สุด และเป็นหน่วยงานแรก ที่ สามารถให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และส่งต่อประเด็นปัญหาต่างๆในพื้นที่ไปยังหน่วยงานของรัฐบาลต่างๆให้ได้รับทราบต่อไป นอกจากนี้ท่านยังมีส่วนสำคัญ ในการนำนโยบายของรัฐบาล สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน ให้รับรู้ถึงทิศทางและแนวทางในการดำเนินงานของรัฐบาล เพื่อสร้างความกินดีอยู่ดี ให้กับพี่น้องประชาชนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพวกเขาตลอดจนเป็นการวางรากฐานความมั่นคงของประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและสภาพแวดล้อม ตัวผมเองหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า รางวัลที่ท่านได้ ในวันนี้ จะเป็นทั้งแรงจูงใจและแรงบันดาลใจ ในการส่งเสริม ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ ได้ร่วมกันมุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงการบริหารจัดการท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง และเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป หลายท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้ล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ที่มีความคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีตั้งแต่ท่านแรกจนจนถึงท่านสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นผม ขอให้ท่านทั้งหลายได้รักษาคุณงามความดีเช่นนี้ไว้และเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผู้นำผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านอื่นๆทั่วประเทศ ได้ มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะ ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผมขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหาร และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้จัดงานมอบรางวัลในครั้งนี้ เมื่อกี้ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยงอนใหญ่เลย บอกว่างานนี้ จริงๆมันคนมหาดไทยทั้งนั้น แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราเป็นข้าราชการของประเทศไทย นะครับแล้วก็คณะกรรมการ การกระจายอำนาจให้กับองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสำนักนายกรัฐมนตรี นะอย่างไรก็ตามเราขับเคลื่อนการดำเนินการด้วยกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจ และขอแสดงความเชื่อชื่นชมเชื่อมั่นและความศรัทธา นะครับ ต่อพวกท่านทุกคนตลอดจนสมาชิกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอให้ท่านได้ประสบความสำเร็จ ขอให้ท่านได้สามารถพัฒนาการทำงานและ ปัดเป่า ความทุกข์และเพิ่มความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ที่รักของพวกเราตลอดไปครับขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ชื่อ